นี่นะครับท่านผู้ชมนี่คือ จุดนี้นะครับซึ่ง เนี่ยเราให้มามาดูกันเลยนะครับหลายๆท่าน นะครับจะเห็นไหมนะครับนี่คือน้ำ นะครับที่ออกมาจากใต้เขา นะครับนี่คือน้ำผุดธรรมชาตินะครับนี่เห็นไหมครับดูนะครับดูเป็น พายน้ำ พุ่งออกมาจากใต้เขานะครับไม่มีแห้งเลยนะครับที่นี่ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำมาจากไหน นะครับน้ำจะใสมากเลยดูนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นใจ ก็จะเป็นที่พักผ่อนก็คือตรงนี้จะไม่อนุญาตให้เล่นนะครับดูตาน้ำขึ้นมานะครับ นะครับนี่ก็บรรยากาศรอบๆน้ำผุดนี้ก็จะเป็น ต้นไม้นะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับนี่ครับน้ำก็จะออกมาจากใต้เขา นะครับข้างบนนี้จะเป็นเขาเขาสูงนะครับท่านผู้ชม นะครับเนี่ยน้ำจะออกมาจากใต้เขาลูกนี้ นะครับซึ่งเขาเรียกว่าตรงจุดนี้จะเป็น บ้านชาติช้างใต้นะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่คือต้นกำเนิดของน้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่นะครับออกมาจากนี้ก็จะเป็น ไหลลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็จะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นลำธาร นะครับ ไหลลงไปสู่ลำตะคอง นะครับนี่คือบรรยากาศทั่วไป นะครับในช่วงเช้าวันจันทร์นะครับที่บริเวณ บ่อน้ำผุดธรรมชาติ บ้านท่าช้างใต้นะครับ